เตธารกาอันว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า มะยังอันว่ากระผมทั้งหลายไอเยนะ มัทธาปิตา เป็นผู้อันพระผู้เป็นเจ้าให้เหยียบแล้วอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ ปริภาชิกาอันว่าปริภาชิกาปุชิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสาขาอันว่ากิ่งไม้เมของดิฉันตุมเหหิอันท่านทั้งหลาย มัทธาปิตาให้เหยียบแล้วหรืออิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วว่า ภคินิดูก่อนน้องหญิงอามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ ปริภาชิกาอันว่าปริภาชิกาอาหากล่าวแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกเถถะจงกล่าวปัญหังซึ่งปัญหาสถิงกับมยาด้วยดิฉันอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอาหังอันว่าเราคเทสามิจักกล่าวอิติดังนี้